ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกันในหน้าจอเล็กๆอย่างนี้บ้างเนาะเพราะผมมีเรื่องสำคัญที่จะพูดกับทุกๆคนนะครับ เพราะว่า มีอยู่ประมาณช่วง 2 อาทิตย์นี้นะครับ ผมได้ทำให้ลูกศิษย์คนหนึ่งที่สนใจงาน handmade นะครับ แล้วก็คือเอาพูดกันง่ายๆก็คือบ้านเขาเป็นกงสีนั่นแหละ แล้วทีนี้เขา ได้ลงขายในหมวด handmade ของ Amazon เรียบร้อยแล้วนะครับ โจทย์ของเราที่ให้กันตั้งแต่แรกก็คือว่า ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถส่งสินค้าไปฝากในสต็อกโกดัง Amazon ได้ครับ ถ้าฝากไม่ได้แล้วจะต้องทำยังไงอ่ะในเมื่อตัวเอง เล็งเห็นศักยภาพของลูกค้าบน Amazon นะครับ ว่ามีกำลังซื้อมากแค่ไหน ซึ่งพี่คนนี้ก็ได้ศึกษาตลาดกันมาบ้างก่อนแล้วนะครับ และทีเนี้ยด้วยความประกอบที่ว่าทำไมอ่ะในเมื่อตัวเองเป็นธุรกิจกงสีนึกภาพออกเนาะ ในเมื่อธุรกิจเป็นกงสีทำไมถึงไม่ไปขายใน Etsy ล่ะ ที่มันเป็นรวมงาน handmade โดยเฉพาะ พี่เขาก็เลยบอกว่า ตัว Etsy ที่จริงๆไม่ใช่ไม่อยากขายครับ แต่อยากลองตลาด Amazon ก่อน แล้วก็คืออยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาให้ โดยพี่เขาก็เลยบอกว่าอ่ะแล้วถ้าเงื่อนไขอย่างเงี้ยคือ 1 ไม่สามารถส่งไปสต็อกที่โกดังที่อเมริกาได้เพราะสินค้าต้นทุนราคาค่อนข้างสูงเป็นสินค้ามีมูลค่านะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเขาขายอะไรเนาะมันทำให้ไม่อยากส่งครับ ถ้าสมมุติว่าสินค้าเกิดอาการค้างอยู่ที่นู่นแล้วเราจะต้องทำยังไง ผมก็เลยมาตีโจทย์ได้ว่าโอเค ถ้าต้องการกลุ่มลูกค้าบน Amazon ด้วย แล้วไม่ต้องการส่ง FBA ด้วย แต่ต้องการมีโปรไฟล์บนนั้น โดยสื่อสารไปว่าสินค้าของเราทำจากคนจริงๆ แรงงานที่มีฝีมือจริงๆ หรือช่างที่มีฝีมือจริงๆ งั้นพี่ต้องมาขายสินค้าหมวด handmade ครับ และนั่นก็เป็นที่มาที่เป็นหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ ว่าหมวด handmade มันมีที่มาที่ไปยังไง เหมือนที่หลายๆคนทราบนะครับว่าจริงๆแล้วบนอเมริกาบนประเทศอเมริกา ไม่ได้มีแค่เว็บไซต์ Amazon ที่เดียวที่เป็นการขายสินค้านะครับ แต่ละเว็บไซต์ก็จะมีจุดเด่นของแต่ละเว็บ อันนี้พูดถึง Marketplace ที่รวมสินค้าของหลายๆแบรนด์ไว้ในตัวเองนะ เรายังไม่ได้พูดถึงแบรนด์ที่แยกออกไปทำเป็นของตัวเองนะครับ หลายๆคนที่ศึกษาตลาดนอกมาก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่ามีเว็บไซต์อะไรบ้าง ซึ่งแต่ละเว็บไซต์ก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกัน อย่างเช่น Ebay คือของหายากของประมูลอะไรอย่างนี้เป็นต้น ส่วน Etsy ก็เป็น เว็บไซต์สำหรับรวบรวมช่างฝีมือ งาน handmade ที่คุณสามารถไปขายบนนั้นได้นะครับ ประกอบกับตัว Amazon จริงๆในช่วงหลังเขาก็พยายามจะรวมจุดเด่นของหลายๆเว็บไซต์มาไว้ของเขาที่เว็บไซต์เดียวนะครับ เพื่อให้ลูกค้า มีประสบการณ์ร่วมกับเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันของเขาได้นานที่สุด ฉะนั้นแล้วหมวด Handmade ครับเป็นการทดลองตลาดของ Amazon ที่ผมเห็นว่าค่อนข้างผ่านช่วงเวลาของการทดลองเปิดหมวดนี้ในเว็บไซต์ amazon.com มาแล้วนะครับ โดยปกติ Amazon เขาจะมีการเปลี่ยน interface เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เพิ่มหมวดนั้นหมวดนี้เข้ามาอยู่ตลอดครับ โดยที่ลูกค้าไม่รู้ตัว แต่ถ้าตัวไหนมันไม่ work อย่าง Amazon หลายๆ คนอาจจะไม่รู้นะครับ Amazon เคยทำระบบประมูลด้วย เหมือน Ebay เลย Amazon เคยทำระบบประมูลด้วยนะครับ แต่ไม่ work นะครับ เขาก็เลยเอาออก แต่หมวด Handmade เนี่ย สินค้ารวม Handmade ทุกอย่างเนี่ย ผมมองเห็นศักยภาพตรงนี้ละ เพราะเขายังไม่เปลี่ยนแปลงหรือยังไม่เอาออก ซึ่ง มันอยู่อย่างเงี้ยมาประมาณเกือบ 2 ปีละนะครับ ผมก็เลยเห็นว่าแสดงว่าถ้า Amazon ไม่เอาออก มันก็ต้องเกิดยอดขายที่ดีหรือมีผลงานที่ดีสำหรับหมวดนี้ ทีนี้ ประกอบกับคนไทยเองนะครับ หลังๆเริ่มมาถามผมเยอะครับว่าอยากขายสินค้าในหมวด handmade ของ Amazon น่ะจะต้องมีหลักฐาน จะต้องมีเอกสาร หรือว่าจะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้าง ถ้าเป็นปีที่แล้วผมบอกเลยนะ ผมอาจจะตอบไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นปีเนี้ยผมค่อนข้างที่จะ test กับลูกศิษย์หลายๆคน โดยเฉพาะเคสพี่คนนี้นะครับ บางข้อมูลดีกว่า เรียกว่าก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ต้องไปค่อยๆหาข้อมูลแล้วก็ช่วยกันทำไป จนพี่เขาสามารถลง listing แรกบนหมวด handmade ได้ แล้วก็อย่างถูกกฎอย่างถูก policy ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกเอกสารว่าถ้าคุณเป็นช่างฝีมือ หรือสามารถผลิตงานที่เป็นงาน handmade ได้ แล้วคุณสนใจที่จะมาขายสินค้า handmade บน Amazon มันจะต้องมีวิธีการยังไงบ้าง อ่ะ ทีนี้เรื่องขั้นตอนแรกจบไปแล้วนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ Market Size หรือว่าจำนวนสินค้านะครับ หรือว่าจำนวนคู่แข่งบนหมวด Handmade มันมีมากน้อยแค่ไหน ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าหมวด Handmade จริง ๆ แล้วตัว Amazon เองนะครับเขาบางสินค้าเขาก็จะเอาไปรวมกับหมวดธรรมดาก็มีนะครับ แต่ถ้าลูกค้ามีความเคยชินกับระบบของ Amazon แล้ว เวลาเลือกหมวดเขาก็จะมาเลือกตรงนี้ครับเขาก็จะมาเลือกตรงนี้เห็นไหม Handmade Product มันก็จะขึ้นแต่สินค้าที่เป็นสินค้า Handmade เท่านั้นนะครับ แล้วก็ Amazon คัดมาแล้วว่าสินค้าพวกนี้ไว้ใจได้แน่นอน ไม่ใช่เอาของโรงงานมาย้อมแมวแล้วบอกว่าเป็นสินค้า handmade โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้ Market Size เหมือนที่เราเคยรู้กันครับว่า Amazon มีลูกค้าต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนประมาณ 300 ล้านคนทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกนะ แต่มีผู้ขายแค่ 2 ล้าน 2 ล้านนี่รวมหมวด Handmade แล้วนะครับ 2 ล้านนี่รวมหมวด Handmade แล้ว ฉะนั้นเราจะสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้ในการวิเคราะห์ตลาดได้ว่ามันยังพอมีกำลังซื้ออยู่ หรือถ้าหลายคนยังไม่ชัวร์ว่ากำลังซื้อสินค้า Handmade บน Amazon จะเยอะแค่ไหน คุณก็ลองเอาคำว่า Handmade Product ไป search ใน Google Trend ดู แล้วเลือกประเทศเป็นอเมริกา ดูแค่เฉพาะปีนี้นะ แล้วคุณก็จะเห็นตัวเลขการค้นหาที่ค่อนข้างน่าตกใจนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้สูงมากหรอกครับ แต่มันก็ยังมีกำลังซื้อที่ค่อยๆดีขึ้น ที่ค่อยๆดีขึ้น ฉะนั้นผมมองว่าถ้าคนไทยนะครับ ถ้าคนไทยเก่งขนาดนี้แล้ว ถ้าคนไทยเก่งงานฝีมือขนาดนี้แล้ว จะมาลองขายสินค้าในหมวด Handmade นะครับ ของเว็บไซต์ระดับโลกแบบนี้ มันก็ไม่น่าเสียหายอะไร และมันควรลอง เพราะโดยปกติแล้วนะครับ เหมือนที่เรารู้กันเนาะ การขายสินค้าบน Amazon มีอยู่ 2 รูปแบบ 1 ขายเองส่งเอง เวลามีออเดอร์มาต้องรีบจัดส่งภายใน 5 วัน ถ้าเราตั้งผมว่า 5 วันนี่คือสูงสุดละนะครับ เราต้องจัดส่งภายใน 5 วัน หรือถ้าเป็น FBA เราก็ต้องส่งสินค้าไปสต็อกที่โกดังก่อน นั่นก็คือความเสี่ยงที่เราต้องแบกรับไว้ แต่ถ้าเป็นหมวด Handmade นะครับ เวลาลูกค้ากดซื้อปั๊บ มันจะมี policy อยู่ข้อหนึ่งนะครับ ที่ Amazon บอกกับผู้ขายทุกคนว่าคุณมีเวลาทำสินค้าชิ้นนั้น 30 วัน นั่นหมายความว่าวินาทีแรกที่ลูกค้ากดสั่งซื้อเสร็จปั๊บ ลูกค้าจ่ายตังค์ปุ๊บ เงินเข้าในยอด balance ของคุณทันทีนะครับ แล้วคุณยังมีเวลาผลิตสินค้าที่คุณเอาไปลงใน Display Sale Page อีกตั้ง 30 วัน แต่เขาก็ EG หรือหมายเหตุมาว่า เวลาลูกค้าสั่งซื้อสินค้าแล้วอ่ะ เฮ้ยสินค้าคุณเป็น handmade ก็จริง แต่ทำไมลูกค้าอยากจะรอของนานล่ะ ใครซื้อของออนไลน์ก็อยากได้ของเร็วใช่ไหม ฉะนั้นเราก็เอาใจช่วยคุณให้ส่งสินค้าภายในกำหนดระยะเวลาได้ทันนะ อันนี้แค่เวลาทำนะครับ 30 วันแค่เวลาทำนะครับ ยังไม่นับเวลาส่งเองนะครับ ซึ่งลูกค้าแต่ละสินค้าลูกค้าก็ต้องกดไปอ่านเองว่าสินค้าชิ้นนี้ใช้เวลาผลิตกี่วัน และมีเวลาส่ง ship นะครับ ไปถึงลูกค้าใช้เวลากี่วัน ซึ่งตรงนี้เราตั้งได้ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาสอนวิธีตั้งค่าหรือวิธีการลงสินค้าหมวด handmade แต่จะมาสอนการ approve หรือการขออนุญาตในหมวด handmade อ่ะพูดกันมาเนิ่นนานละ เมื่อกี้เราพูดถึง Market Size ไปแล้วนะครับว่ามีขนาดไหน ผมให้ดูประมาณ 2 หมวดหมู่กันก่อนแล้วกัน ผมให้ดูประมาณ 2 หมวดหมู่กันไปก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันมีขนาดอะไรยังไงเท่าไหร่อ่ะผมคลิกให้ดูหมวดหนึ่งนะครับ หมวดจิวเวลรี่นะครับก็จะรวมสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับจิวเวลรี่ทั้งอย่างไม่ว่าจะเป็น bracelet necklace earring ring หรือ pin button นะครับแล้วก็ wedding engagement ring นะครับหรือว่าเป็นนาฬิกาหรือเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวหนีบเข็มกลัดเน็กไทอะอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยครับลองดูก็มีประมาณ 30,000 ชิ้นนะครับอันนี้ยังไม่ได้นับการกดเข้าไปดูพวกหมวดย่อยๆอย่างนี้นะอันนี้เป็นคำแค่โดยรวมนะครับก็คือ handmade product เป็นหมวดจิวเวลรี่ซึ่งเป็นหมวดย่อยมาจากหมวด handmade ก็มีประมาณ 30,000 ชิ้น ซึ่งถ้า search คำว่าจิวเวลรี่ในหมวดธรรมดา มันจะขึ้นมาประมาณเกือบล้านชิ้นนะครับ ซึ่งเยอะมากๆ ถ้าใครผลิตสินค้าหมวด handmade ได้ก็จะลดทอนคู่แข่งลดลงนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสขายออกที่รวดเร็วนะครับลองคลิกเข้าไปดูหน่อยก็ได้ สินค้าตัวนี้นะครับเห็นไหมถ้าเป็นหมวดธรรมดานะครับสินค้าหน้าตาคล้ายกันเลยจะขายอยู่ที่ประมาณ9เหรียญคุณลองเอาคำนี้ไป search ได้เลยจะขายอยู่ที่ประมาณแค่9เหรียญแค่นั้นเองแต่หมวด handmade สามารถนะครับหมวด handmade สามารถ เรียกราคาได้ถึง 24เหรียญ.99นะครับทีนี้เรามาดู รีวิวกันบ้าง รีวิวของลูกค้าเนี่ยฮะ เห็นไหมสินค้า handmade มันก็จะ unique ได้ครับมันก็จะ unique ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสินค้าเจ้านี้นะมันลงในหมวดธรรมดาหรือเปล่าแล้วก็มาแอบเนียนลงหมวด handmade ด้วยไหมอันนี้คือไม่ทราบนะครับคือไม่ทราบนะ Sales rank product ก็อยู่ในขั้นที่ดีนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับอันนี้แค่หมวดเดียวนะครับทีนี้มาของแต่งบ้านบ้างทีนี้ของแต่งบ้านอยู่ที่กี่ชิ้นนะครับของแต่งบ้านอยู่ที่ 20,000 ชิ้นลองไป search home decor ในหมวดธรรมดาดูนะครับถ้าเป็นหมวดห้องครัวก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ชิ้น คร่าวๆประมาณนี้นะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าสินค้าหรือว่าจำนวนคู่แข่ง บนหมวด บน Amazon นะครับบน Amazon มันถูกลดทอนลงไปค่อนข้างเยอะเลยถ้าคุณเข้าเกณฑ์สินค้าหมวด handmade ผมมองว่ามันเป็นโอกาสของคนไทยนะครับที่จะได้แสดงฝีมือกับชาวโลกผมเชื่อว่าสินค้าพวกนี้ครับตามต่างจังหวัดตามอะไรอ่ะมันสามารถทำได้ครับแล้วก็ถ้ามันเป็นสินค้า handmade ลูกค้าพร้อมเข้าใจอยู่แล้วแม้ว่าหน้าตามันจะไม่เหมือน Display Sale Page ที่คุณโชว์ประมาณแบบ 20% 10% อย่างเงี้ยผมว่าลูกค้ารับได้ครับเพราะมันคือสินค้า handmade โอเคไหมอ่ะทีนี้ขั้นตอนนะครับขั้นตอนของการขออนุญาตที่เราจะขายหมวด handmade มาดูว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟล์รูปอีกหน้าจอหนึ่งไปด้วยนะครับทุกคนจะได้เห็นพร้อมๆกันเนาะ คลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวหน่อยครับขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกให้เวลาคุณมี Account แล้วนะเวลาคุณมี Account แล้วให้คุณคลิกที่ตรงนี้ครับ Sell on Handmade Sell on Handmade ลองกดไหมลองกดไหมเพราะผมก็ไม่ได้สมัคร Handmade ไว้นะครับ ผมก็ไม่ได้สมัคร Handmade ไว้นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ครับ มากดปุ่มนี้ครับ กดปุ่มนี้เสร็จปั๊บ มันจะเด้งเข้ามาหน้านี้ครับ มันจะเด้งเข้ามาหน้านี้ เดี๋ยวขอย่อขยายจอนี้แป๊บหนึ่งครับ มันจะเด้งเข้ามาหน้านี้ครับ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม มันจะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ เขาก็ให้เลือกหมวดครับว่าคุณจะขายสินค้าอยู่ใน category ไหน ซึ่ง ก็ต้องบอกตามจริงอะนะว่าคุณสามารถผลิตงาน ได้แบบไหนอะสมมุติว่าอย่างลูกศิษย์ของผมนะครับเขาขาย fine jewelry ซึ่งอันนี้ผมบอกนะลูกศิษย์ที่เพิ่งสมัครผ่านหมวดแอปหมวด handmade ไปนะครับเขาขาย fine jewelry เขาก็ต้องเลือกหมวดจิวเวลรี่ครับ แล้วก็ how did you hear about handmade เขาก็เลยถามครับว่าแบบคุณได้ยินเรื่อง handmade มาได้ยังไงอะประมาณเนี้ยแล้วก็กด submit application นะครับ กด submit application ไม่ยากครับตรงนี้กรอกตามความจริงไปนะครับ อย่าไปโกหกเขานะฮะ อ่ะพอมาหน้าที่ 2 ครับ เขาก็ถามว่าเอาข้อที่ 3 นี่ก่อนนะ Tell us about your product and progress Please provide us with step by step description of your progress อธิบายขั้นตอนถึงการทำงานในแต่ละขั้นตอนของคุณครับ ว่ามีขั้นตอนยังไง ทีนี้ คนที่เป็นช่างจริง ๆ คนที่สามารถผลิตสินค้าได้ด้วยตัวเองจริง ๆ หรือในโรงงานของตัวเองสามารถผลิตได้จริง ๆ ก็เขียนขั้นตอนอธิบายไปครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณไปซื้อจิวเวลรี่พลอยจากตรงนี้มาจากกาญจนบุรี แล้วก็ต้องผ่านการเจียระไนส่วนหินต่างๆ ที่คุณเอามาร้อยเป็นสร้อยข้อมือนั้น คุณไปเอามาจากไหน เสร็จปั๊บใช้เวลาเจียระไนอะไรยังไงกี่วัน พอได้อุปกรณ์หรือว่าอะไหล่ของพวกนี้ครบ แล้วคุณมาประกอบกับช่างที่มีฝีมือใช้เวลากี่วัน โดยสินค้าของเรานั้นมีมาตรฐานผ่าน GIA ผ่านการรับรองจากองค์การสถาบันอัญมณีของประเทศไทยมีใบรับรอง และสามารถพร้อมที่จะส่งออกเล่าเรื่องงานของคุณนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เล่าได้ไม่เก่งเท่าคุณหรอก เพราะว่าคนที่เป็นช่างน่าจะเล่าเรื่องตัวเองได้ดีที่สุดนะครับ พอนึกภาพเนาะ พอนึกภาพตามทันนะครับ อ่ะทีนี้ show us your work ทีนี้เรื่องรูปภาพนะครับ เรื่องรูปภาพเป็นปัญหาที่หลายคนสงสัยกันว่าจะต้องใส่รูปภาพอะไร วันนี้ผมมีตัวอย่างรูปภาพของลูกศิษย์นะครับ ผมมีตัวอย่างรูปภาพของลูกศิษย์ ที่เขาขอ approve ผ่านนะครับ มาให้ดูว่าเขาส่งรูปอะไรไป approve บ้าง 1 ครับ 2 ครับ 3 ครับ ทุกคนจะได้เห็นสินค้าแบบนี้นะครับ ผมโชว์ได้เลยเพราะนี้ผมขออนุญาตลูกศิษย์แล้วนะครับ สินค้าหมวด handmade เขาจะรู้ได้ไงว่าเราทำจริง ก็ต้องไปถ่ายจากมือช่างหรือคนที่ทำงานฝีมือให้เรา หรือตั้งกล้องถ่ายตัวเอง ให้ได้รูป feel ประมาณนี้นะครับ ให้ได้รูป feel ประมาณนี้ เห็นไหมฮะ คือไม่ใช่ว่าคุณใช้มือถือถ่ายแบบโง่ๆมานะ แบบแสงไม่สวยรูปไม่สวย มันก็ไม่ควรค่าแก่การแอปพูฟอะคือถ้าขนาดคุณทำขั้นตอนมันไม่สวย แล้วคุณจะไปนำเสนอรูปภาพให้ลูกค้าซื้อได้ไง ถูกไหม Amazon เขามองตรงนี้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็มีการจัดแสงตั้งใจถ่ายนะครับ อันนี้คือจงใจถ่ายเลยในขั้นตอนที่ ช่างเขาทำงานกันอยู่ แล้วก็มีรูปพื้นขาวอาจจะไม่ต้องเนี้ยบมากก็ได้ครับแค่ขอแค่เป็นรูปสินค้าเสร็จแล้วเป็นพื้นขาวแบบนี้นะครับ แบบนี้ 3 รูปภาพโชว์ให้ตัว Amazon เห็น หลังจากนั้นคุณก็เลือก category ครับ เลือก category ปกติเลย คุณขาย fine jewel คุณก็เลือกจิวเวลรี่แค่นั้นเอง เนาะอ่ะ หลังจากนั้นกดอะไรต่อกด submit ไปเรื่อยๆครับ กด submit ไปเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมขอดูสักครู่นะฮะ ผมขอดูสักครู่ หลังจากนั้นครับเขาก็จะถามคำถามสุดท้ายกับคุณ ซึ่งถ้าใครเคยชินกับการ approve มาอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะถามคำถามนี้แหละครับ เป็นปกตินิสัยของ Amazon อยู่แล้วอ่ะผมจะแปลข้อแรกให้ฟังเลยแล้วกัน เลือกนะครับ เลือก option ที่คุณจะ represent หรือว่านำเสนองานของคุณได้ดีที่สุดนะครับ ก็ถ้าเป็นงาน handmade เนาะก็ต้องเลือกตามความจริงก็คือ my product are handcraft handcraft แปลว่าทำด้วยมือนะครับ หรือถ้าบางคนจงใจเป็นคนซื่อๆหน่อย เฮ้ย สินค้าของเราอ่ะไม่ได้ทำด้วยตัวเองแต่เราจ้างช่างทำก็เลือก I don't make my own product I customize each one on based on buyer request หรือ นะครับ หรือถ้าคุณซื่อๆกว่านั้นนะครับ ก็เลือกไปเลย I purchase handmade product from maker and sell them ก็คือคุณไปซื้อจากคนที่ทำ handmade มา แต่ผมบอกเลยครับว่าถ้าคุณเลือก 2 ข้อเนี่ย มันจะไม่ค่อยผ่านครับ มันจะไม่ค่อยผ่านนะครับ ถ้าสินค้าเราเป็นหมวด handmade แล้วทั้งทีนะครับ ก็ให้เลือก my product are handcraft นะครับ ข้อที่ 2 ต่อมานะครับ What best describes your production process นะครับ ก็เขาก็ถามว่าสินค้าของคุณออกแบบเองไหม คุณก็ตอบไปตามจริง แล้วผมคงไม่มานั่งแปลให้นะครับ ตรงนี้จะขายสินค้าบน Amazon ย้ำนะครับ จะขายสินค้าบน Amazon ควรมีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาบ้างนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ What percentage of your production process is done by you and or your employee นะครับ ก็เขาถามว่าสินค้าของคุณนะครับ ถูกทำด้วยมือคุณเกิน1ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับบางคนอาจจะทำด้วยมือ 20%แล้วก็ไปจ้างช่างคนอื่นต่อคุณก็ต้องตอบความจริงนะครับแต่แนะนำตอบตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างมาอาจจะมีคำถามอยู่อีกสัก 2-3 คำถามซึ่งลูกศิษย์ผมไม่ได้แคปหน้าจอมาให้นะครับคุณก็ตอบไปตามจริงแล้วกด submit ครับหลังจากกด submit เสร็จปั๊บนะครับหลังจากกด submit เสร็จปั๊บคุณจะเจอหน้านี้ครับคุณจะเจอหน้านี้ โดยปกติของการ approve หมวด Jewelry ไม่ใช่หมวด Jewelry หมวด Handmade ใน Amazon นะครับเขาจะใช้เวลาประมาณ 10 วันเหมือนที่คุณเห็นในรูปนี้หลังจากนั้นคุณก็ต้องรอครับหลังจากนั้นคุณก็ต้องรออย่างเดียวเลยแต่ลูกศิษย์ผมได้อีเมลนะครับได้อีเมลว่า approve ผ่านเรียบร้อยตั้งแต่วันที่ 2 นะครับตั้งแต่วันที่ 2 นะครับก็ประมาณนี้เลยครับก็คือผมขออนุญาตพี่เขาแล้วแล้วก็พี่เขาบอกว่าสินค้าของเขามันทำยากนะครับก็ไม่เป็นไรที่จะเปิดเผยสินค้าจะเปิดชื่อว่าพี่เขาขายอะไรนะครับถ้าเป็นการ approve แล้วเขาบอกขอความแสดงความยินดีด้วยคุณตืดตืดตืดคุณผ่านการนะครับคุณผ่านการอนุญาตให้ขายบนหมวด Amazon Handmade เรียบร้อยแล้วนะพวกเราไม่สามารถรอที่จะเห็นสินค้าของคุณใน Store Handmade ของคุณได้แล้วอ่ะคุณลงทะเบียนเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครที่ยังไม่ได้เป็นสมัครแบบ seller แบบ professional คุณก็ต้องสมัครก่อนนะครับนี่เห็นไหมฮะของ พี่สาวผมคนนี้ก็ต้องกดจ่ายรายเดือนก่อนนะครับต้องกดจ่ายรายเดือนก่อนนะครับแต่เขาก็บอกว่า in order to access handmade specific tool support you, you will register professional seller on Amazon. Professional seller are charged 39.99 ต่อเดือนนะครับแต่คุณไม่ต้องเป็นห่วง This fee is waived for handmade seller ผมคงไม่ต้องอธิบายนะครับว่า ถ้าใครที่สนใจขายสินค้าอยู่ในหมวด handmade อยู่จะต้องเสียค่าธรรมเนียมตรงนี้หรือเปล่า ไปแปลเอาเองเนาะเหมือนผมบอกว่าจะขายสินค้าบน Amazon ก็ต้องมีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาบ้างนะครับอ่ะทีนี้กลับมาสู่หน้าหลักของเราผมขออนุญาตปิดนะครับผมขออนุญาตปิดผมคิดว่าข้อมูลที่ผมให้ในวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมให้ในวันนี้นะครับมันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่สนใจที่จะอยากขายสินค้า handmade บน Amazon เพราะด้วย พื้นฐาน nature ของคนไทยนะครับผลิตสินค้าพวกนี้เก่งมาก เก่งสุดๆนะครับ เราจะได้เจอทุกตามถนนคนเดินของแต่ละจังหวัดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหมวด handmade เขาไม่ได้restrict รูปพื้นขาวขนาดนั้นหรือบังคับเราใส่รูปพื้นขาวเหมือนหมวดธรรมดาขนาดนั้นนะครับ เขาเข้าใจครับว่าเป็นหมวด handmade อันนี้คือแค่คร่าวๆนะ ที่ผมมาแนะนำวันนี้ จริงๆมันจะมีรายละเอียดอีกเยอะมากมายเลยครับ มันยังมีรายละเอียดอีกเยอะมากมายเลยที่บางคนบางลูกค้าสามารถติดตามศิลปินได้นี่อย่างเช่นอย่างนี้ มันจะขึ้นแบบ Aczit อ่ะ คนที่ผลิตงานชิ้นนี้คุณสามารถไปกด Follow เขาได้อีกนะครับ คุณสามารถไปกด Follow เขาได้อีก ซึ่งนี่เป็นอะไรที่ผมมองว่าเฮ้ยมันตรงกับ nature คนไทยอ่ะ แล้วก็การสมัครมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะและสินค้านะครับ ใครขายจิวเวลรี่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ที่จะต้องขอเอกสารอะไรให้ยุ่งยากมากมายเหมือนหมวดธรรมดา ถ้าอย่างจิวเวลรี่เนี่ยครับ อย่างในหมวดธรรมดาอย่างผมขายแฟชั่นจิวเวลรี่ถูกต้องไหม ถ้าผมขาย fine jewelry เมื่อไหร่ ผมจะต้องส่งเอกสารแบบการตรวจแลบการรับรองสินค้าว่าของเราเป็นของแท้100%แล้วก็จะต้องจ่ายค่ามัดจำ5,000 เหรียญกับบางอัญมณี ซึ่งตอนนี้ถ้าขายเงินธรรมดา silver ธรรมดาไม่ต้องจ่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นแฟชั่นจิวเวลรี่คุณก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย แต่หมวด handmade กลับกัน หมวด handmade มันกลับกันนะครับ คุณสามารถขายสินค้าที่เป็น fine jewelry ได้เลย คุณสามารถขายสินค้าที่เป็น fine jewelry ได้เลย แล้ว ผมแถมเรื่องตรงนี้หน่อยนึง ยังไม่เด็ดมากพอนะครับ Amazon นะครับ ยังช่วยพวกคุณครับ โปรโมทสินค้าบนช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่ Amazon มีอีก ยกตัวอย่างง่ายๆครับ Pinterest นะครับ Pinterest นี่เห็นไหมฮะ เขาลงสินค้าที่ขายอยู่ในหมวด handmade มากมาย นั่นหมายความว่าเขาดึงฐานลูกค้าจากแพลตฟอร์มอื่นบนโซเชียลมีเดียมาให้คุณด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ขอให้ทำงานของตัวเองให้ดี ณ เวลานี้ผมคิดว่าทุกคนอยากจะเห็นสินค้าของพี่สาวผมคนนี้แล้วล่ะว่าเขาขายอะไรยังไง มา ผมเปิดให้ดูครับ นี่ครับ เชิญดูครับ เชิญดูเองเลย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ก็คือรูปที่ใช้ Approve นั่นแหละฮะ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย ดูครับ ดูราคาที่เขาขายครับ ดูราคาที่เขาขาย ซึ่งผมมองว่ามัน มันไม่มีอะไรที่มันจะไม่ควรทำครับ คือยกตัวอย่างง่ายๆคือ ถ้าสินค้าของคุณตอนนี้มันเศรษฐกิจไม่ดีผมพูดถูกต้องไหมแล้วถ้าคุณสามารถหาช่องทางการขายที่มันรวมคนได้ขนาดเนี้ยแล้วก็คนมีกำลังซื้อขนาดนี้จริงเศรษฐกิจในสหรัฐมันก็ไม่ได้ดีนะครับมันก็แย่กันทั่วโลกเพราะโควิดทุกคนคงรู้อยู่แล้วเนาะแต่มันยังดีกว่าที่เราอยู่เฉยๆครับ มันยังดีกว่าที่เราอยู่เฉยๆและผมฝากไปถึงพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายหรือช่างฝีมือทั้งหลายที่เป็นคนไทยที่สามารถผลิตงานได้เองนะครับให้คุณลองเปิดใจนะครับให้คุณลองเปิดใจออกจากเว็บ Etsy มาบ้าง ลองมาดู Amazon Handmade ใช้ฐานลูกค้ากลุ่มเดียวกันกับ amazon.com ว่ายอดขายมันจะอะไรยังไงแค่ไหน ก็อยากให้คุณลองเปิดใจดูดีกว่าขายที่เดียวนะครับคุณอาจจะลงขายทั้ง2เว็บไซต์ก็ได้ไม่แน่ว่า มันอาจจะผ่านช่วงวิกฤต ตรงนี้ไป ได้ด้วยความ สบายก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมก็อยากฝากทุกคนไว้แค่นี้จริงๆทำไมต้องทำหน้าจอเล็กนะครับคือกล้องใหญ่แบตหมดนะครับเพราะถ่ายอีกคลิปก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะแล้วไม่ได้ชาร์จไว้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ไปให้คนที่คิดว่าเขาได้ดูและเขาจะได้รับประโยชน์เหมือนคุณด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ต่อคุณโดยตรงเอาเป็นว่าหลังจากนี้จะพยายามอัพคลิปทุกสัปดาห์เพื่อให้ความรู้แบบฟรีๆกับทุกคนแบบนี้แต่ถ้าใครอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวแบบพี่สาวของผมคนนี้นะครับที่จะมาทำธุรกิจบน Amazon หรือขายสินค้าบน Amazon ทุกคนไปทำเองได้เลยครับไม่ต้องมาเรียนกับผมก็ได้นะตอนแรกนะแต่คุณลองดูแล้วกันว่ามันยากเหมือนที่ผมพูดไหม ถ้ามันยากเราก็มาคุยกันเป็นเคส by case นะครับเราก็มาคุยกันเป็นเคส by case ฉะนั้นแล้วอย่ากลัวที่จะถามอย่ากลัวที่จะปรึกษานะครับเพราะว่าในช่วงเริ่มต้นของทุกๆคนก็ย่อมอยากจะมีเพื่อนร่วมเคียงข้างที่คุยภาษาเดียวกันและคอยเป็นเพื่อนเขานะครับจนถึงวันที่เขาเดินได้แบบไม่กลัว ถ้าใครสนใจที่อยากให้ผมไปที่ปรึกษาให้นะครับแอดไลน์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะตรงนี้เนาะ ให้ทุกคนแอดมาสอบถามได้เลยว่าค่าบริการเป็นยังไงและระยะเวลาส่วนสำคัญเราจะเน้นกันเรื่องไหนมากกว่าในระยะเวลา6เดือนที่ผมให้คำปรึกษา เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ